สวัสดีจ้า สวัสดียามแลงของวันศุกร์จ้า อย่าลืมเลยจ้า มื้ออื่นเรามีนัดกันนะคะ บ่ายสองโมงนะคะ มีนัดกันจ้า โอเคจ้า ก่อนสิอ่า ภาพส้มสวนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ขอรีวิวสวนพ่อใหญ่อีกจักรอบหนึ่งจ้า หลังจากที่ห่างหายไปประมาณ อ่า หลาย หลายมือเติบอยู่แล้วจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิพามาชมสวนจ้า ชมสวนอ่านน้อยๆพ่อใหญ่แล้วบ่เป็นจักเที่ยจ้า โอเคค่ะ เรือผู้ใดจำได้จ้า เรือที่มาจากซอยเพชรนิเรนนะคะ นี่ เอามาเฮ็ดหยังวะติจ้าบ่เอาลงลงสระดอกจ้าพ่อใหญ่เพิ่นเอามาดัดแปลงปลูกไอ้แหนแดงจ้า อันนี้คือน้ำขี้วัวนะคะ ปลูกแหนแดงจ้า อันนี้กับที่ต้นไหลต้นอ่าดอกไม้นะจ๊ะเนาะ ต้นนางกวักจ้า แล้วก็อันนี้เป็ดน้อยนี่คือมาได้ได้อีหยังวะติผักขั้นจองจ้า อืมจ้ะเฮ็ดไป โอเคค่ะ รอบๆด้วยต้นไม้ ต้นไม้ผักแหน่หลายแนวจ้ะหัวตะแปะอันนี้ผักหอมหอมเปรย์นะจ๊ะเนาะหัวตะแปะจ้ะหอมเปรย์แล้วก็ดอกไม้หลากหลายนะจ๊ะเนาะมุมนี้ก็มีอ่าใบกะเพราจ้ะใบกะเพราอันนี้ของขั้วแป๋วเนาะอันนั้นคือต้นอ่าไก่ตะไคร้นะจ๊ะตะไคร้หอมจ้ะลงต้นนี้จักจักสิย่างบ่ย่างจ้ะแล้วก็มามีมามีผักไปกินหอมแน่หอมหอมป้อมแน่แหนแดงแน่ <laughs> ต้นไม้แน่จ้ะโอเคค่ะนี่ อันนี้ก็คือดอกมะลิค่ะ นี่ต้นมะลิเนาะค่ะเนาะนี่เห็นป่ะจ้ะโอ้ดอกหลายหลายเติบอยู่มาขี่ไก่ได้นี่เนาะ <laughs> โอเคค่ะนี่ค่ะ คือมุมนี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดอ่ะจำจำจำบ่ได้เนาะเดี๋ยวแป๊บกสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเดี๋ยวเอามามุมนี้ค่ะ มุมนี้กับมุมฮัลโหล
What it got? I think my bush has got yellow spot.
อือฮะ
Need to take it to the bush doctor.
<laughs> โว้ย
It's supposed to be like that.
<laughs> นี่จ้ะมุมนี้ก็มีอ่าใบกะเพราเนาะจ้ะเนาะกะเพราแดงจ้า นี่กะเพราแดงแล้วก็ดอกไม้แน่หอมป้อมแน่เนาะจ้ะนี่แล้วก็ดอกอันนี้เพิ่งกลับมาจ้ะดอกอันนี้เพิ่งอ่าไอเฮ็ดไอฮอร์โมนใส่แล้วก็เพิ่งกลับมาจ้ะก็เริ่มเป็นดอกเป็นหยังแล้วเดี๋ยวให้มันไปงามๆอีกจักหน่อยเดี๋ยวหมู่แป๋วก็สิตัดให้เป็นรูปเป็นทรงเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะ มามุมนี้ค่ะ มุมนี้ก็มีหลายค่ะจ้ะดอกไม้เนี่ยนี่จ้ะนี่จ้ะดอกไม้ต้นนางกวักดอกไม้แล้วก็อ่าต้นสนค่ะ ต้นสนคือไล่ยุงน้ำด้วยจ้ะนี่ต้นนี้เนาะต้นนี้ไล่ยุงน้ำจ้ะต้นสนหอมไล่ยุงน้ำแล้วก็ดอกต้นดอกไม้นะจ้ะตะไคร้หอมอีกจ้ะอันนี้ก็คือตะไคร้หอมจ้ะแล้วก็หอมเปรย์แยมกันไปเท่าละอันนี้ต้นหยังจ้ะต้นบักพริกจ้านี่ต้นพริกนะคะ แล้วก็หางจระเข้แล้วก็นี่หลายแนวจ้ะแล้วก็มุมนี้ก็คือมุมซิงซ่าเนาะจ้ะเห็นบ่นี่ก็ดัดแปลงใหญ่นิดนึงจ้ะพ่อใหญ่เพิ่นใหญ่ออกนิดนึงเพราะว่าหยังว่าที่ว่าเพราะว่าเอาโต๊ะเอาโต๊ะอันนี้มาไว้อ่าทางนอกเพื่อจะได้กินข้าวแล้วก็ไอ้พิงแดดนำจ้ะเพราะว่าช่วงนี้อากาศอากาศหนาวก็เลยได้ออกมาข้างนอกจ้ะนี่มุมนี้นะคะมุมชิงช้าจ้ะเห็นบ่จ้ะแล้วก็ก็มีปลูกจ้ะไอ้หอมหอมใบกินจ้ะเห็นบ่ <laughs> อันนี้ก็ใบสะระแหน่จ้ะต้นสะระแหน่เนาะต้นหอมอ่าใบสะระแหน่จ้ะอันนี้ก็ตะไคร้หอมจ้ะหลังจากที่ปลูกตะไคร้หอมนะคะเนาะก็อ่าถือว่าเก้าสิบเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะบ่แม่นเก้าสิบเก้าดอกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะก็ยังเห็นอยู่ยุงเนาะตะไคร้หอมจ้ะแล้วก็ต้นสนจ้ะเขาเจ้าว่าไล่ยุงเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อ่าอันนี้ต้นพญานาคราชเนาะเห็นบ่จ้ะกำลังออกดอกจ้ะงามดอกค่ะนี่ตะกี้อยู่มุมนั่นเนาะแล้วทีนี้พญาใหญ่มาอยู่มุมนี้จ้ะแล้วก็มุมนี้นะคะมุมนี้คือต้นเอ่ออันนี้ต้นหยังเนาะบาดนี้เนาะจำบ่ได้แล้วเนาะนี่ที่ว่า เอฟ ซี เอามาให้นะจ้าเบิ่งดูจ้าแตกนอแตกยังออกงามคักจ้าเอาได้เอาหินออกคือจังว่านั่นล่ะเห็นบ่จ้านี่แต่ว่าก็ยังมีหินอยู่เนาะมุมนั้นจ้าอันนี้ทางหลังเดี๋ยวแป๊วเซียนเฮ็ดแค่โซนนี้เนาะจ้าเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดแล้วโซนนี้แป๊วก็เลยสิอัปเดตโซนนี้จ้าอันนี้คือขึ้นช่ายของเอ่อจีนจ้าขึ้นช่ายจีนกับไล่ยุงคือกันจ้าเห็นบ่นี่มีสามต้นจ้าแล้วก็เดี๋ยวพยายามที่จะให้เห็นแค่มุมสวยๆนะ <laughs> แล้วก็ผักซี่จ้าผักซี่อันนี้ผักซี่รุ่นนี้นะเก็บกินเท่าใดแห้งแตกเด้อจ้าเด้อนี่เห็นบ่จ้าแล้วก็ออมใส่ไข่แล้วก็ออมใส่เนื้ออยู่แห้งเก็บเท่าใดแห้งแตกงามจ้าอันนี้คือจันผาอยู่ในกระถางจ้ะผู้ใดเคยเห็นจันผาอยู่ในกระถางเบิ่งเลยจ้ะจันผาที่มุกแปลตัดออกที่แบบว่าอ่ามีดราม่ามากมายนะคะแล้วที่นี่พ่อใหญ่ก็เลยลองเอามามาเอามาใส่กระถางลองเบิ่งดูว่าซั่นว่าเกิดอีหลีจ้ะงามอีหลีจ้ะเห็นบ่จ้ะก็เลยเอาก็เลยเอาใส่ข้านไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอะไรเขาทั้งหน้าอาจจะเอาออกจากกระถางแล้วก็ไปใส่ลงดินจ้ะเดี๋ยวเบิ่งดูว่าจะงามคักบ่งามเนาะนี่จ้ะอันนี้คือมุมเข้าหน้าบ้านได้บัดนี้เด้อมุมนี้คือมุมเข้าหน้าบ้านจ้ะเพราะว่าหยังเพราะว่าพ่อใหญ่เอาเรือมาไว้เอาดินออกแล้วก็เอาเรือมาไว้คันเห็นคันยืนแป๊วยืนอยู่หม้องนี้จังสิเห็นคักก็จะว่านี่ค่ะช่องเข้าหน้าบ้านพ่อใหญ่ก็สิเฮ็ดไอ้บันไดพักลงนี่จ้ะหรือว่าเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ล่ะเพราะว่ามันก็เอ่อเป็นคล้ายๆกับว่าสูงแหน่นิดนึงจ้ะย้ายขึ้นบ้านยากสังเกตเบิ่งแล้วจ้ะได้เห็นบ่จ้ะเห็นบ่นี่ดอกไม้โอเคค่ะ ก็สิมาให้เบิ่งมุมนี้จ้ามุมนี้ มุมนี้ก็คือมุมหน้าบ้านเลยจ้านี่ดอกไม้ พ่อใหญ่เพิ่นย้ายดอกไม้ส่วนหนึ่งออกมาเพราะว่าหยังมองกันทางข้างที่ปั๊มน้ำน่ะเพิ่นสิเอาอันนั้นล้อรถมาใส่จ้าแล้วสิเอาหินใส่เฮ็ดให้ดินเพียงจ้า ให้ดินเพียงกันจ้า ก็เลยเพิ่นก็เลยย้ายอ่าต้นไม้ย้ายหยังออกมา นี่จ้ะมุมนี้คือนี่จ้ะเห็นบ่ <laughs> ย้ายมาหลายแนวเนาะจ้ะเนาะให้สิให้เบิ่งแต่มุมสวยๆเนาะจ้ะมุมบ่ทันได้แล้วก็บ่ต้องก็ก็ก็บ่ทันเบิ่งเนาะ อ่าเบิ่งอ่าเบิ่งดูแค่มุมสวยๆนะเฮ็ดไปซะละจ้ะเฮ็ดไปบ่แล้วจักเที่ยดอกจ้ะงานสวนผู้ใดว่าเฮ็ดงานสวนแล้วบ่มีแล้วจ้ะแล้วแต่เฮาก็ความสุขของใครของมันเนาะเฮ็ดไปอันนี้จำบ่แป๋วจำบ่ได้ว่าต้นอีหยังจ้ะบ่ตายจ้ะแต่ว่าแห่งแบบแบบว่าบ่บ่งามขึ้นผู้ใดผู้ใดอ่าอันรู้จักบอกแป๋วได้จ้ะว่าต้นหยังจ้ะแล้วแป๋วสิได้อัน อันนั้นเสิร์ชเบิ่งว่านั่นเขามักแบบใดจ้ะมันคือมันมันบ่ตายแต่ว่ามันมันบ่เกิดเอ่อหน่อเกิดงามอีกแม่จ้ะเบิ่งดูแต่ว่าก็บ่ตายจ้ะก็ยังเขียวอยู่ก็คือมันตายตายแล้วเนาะ อันนี้ เพิ่งเอาออกมาจากมุมจ้ะเบิ่งดู ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่จ้ะออกมาจากมุมกำลังงามกำลังงามขึ้นบัดนี้เพลี้ยลงจ้ะแป๋วก็เลยได้เอาออกมาแล้วทีนี้แป๋วฉีดเอ่อน้ำยาอ่าน้ำยาสมุนไพรจ้ะน้ำยาเฮ็ดเองนี่ล่ะบ่มีบ่บ่ได้สารใส่สารเคมีจ้ะ อ่าเอาสวนอินทรีย์ของเฮามาใส่สูตรบ่อึดบ่อยากเนาะอยู่นำอ่าอินเทอร์เน็ตเนาะจ้ะนี่จ้ะแป๋วก็ฉีดแล้วก็ทีนี้มื้ออื่นแป๋วก็สิฉีดซ้ำอีกจ้ะยังมียังมีเหลืออยู่ แล้วก็ต้น อันนี้ก็คือต้นบักกูดจ้าบักกูดเบิ่งดู อันนี้ต้นบักนาวจ้า นี่ มุมนี้เนาะค่ะเนาะ มาให้เบิ่ง มุมนี้ก็มี นี่จ้ะต้นบักเขียเขียจ้ะ ต้นบักเขียเขียกับอ่า อ่านผักซี่จ้ะ อันผักนอกนี่ปลูกง่ายจ้ะแล้วก็เอ่อ กินแกะกินดูแล้วก็กินดีเพราะว่าหยังแป๋วมักขมๆแล้วที่นี่กินกับแจ่วกินกับซุปหน่อไม้กินกับอิหยังก็แซ่บจ้ะแป๋วก็เลยอ่าปลูกหลายอันนี้ก็ต้นบักเขียเขียจ้ะกำลังเป็นดอกจ้าเห็นบ่ นี่ค่ะกำลังเป็นดอกจ้ะเป็นดอกทั้งเบิดซุต้นนั่นล่ะ ต้นนี้ก็กำลัง อันนี้แป๋วปล่อยให้เขาอันนั้น เกิดสูงก่อนแล้วแป๋วจังเอามาปลูกใส่ดินนั่นดีๆเอาออกจากอันกระถางน้อยจ้ะเขาก็เลยยืดแน่นิดนึงแต่ว่าก็เริ่มเป็นดอกแล้วก็บ่เป็นหยัง นี่ประมาณไหนประมาณนี้นะคะเห็นบ่จ้ะ นี่มุม ต้นกล้วยพ่อใหญ่ก็เอ้ยเบิ่งดูจ้ะบ่เอาลงดินนะจ้ะอยากประดับประดาเบิ่งดูแต่ว่าก็เกิดหน่อแล้วจ้ะเห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ อันนี้ก็ต้นพญานาคราชเนาะมีสอง สองต้นจ้ะ อันนี้คือมุม มุมแล้วเนาะ อันนี้คือมุมหน้าบ้าน <laughs> หน้าบ้านอีกมุมหนึ่งจ้ะแหนแดงเพิ่นแหนแดงพ่อใหญ่เนาะเห็นบ่จ้ะแหนแดงหลายๆที่ปลูกแหนแดงหลายเพื่อหยังจ้ะเพราะว่าหยังเพราะว่าไอ้อันนั้นเกียไก่จ้ะแหนแดงมีประโยชน์ต่ออ่าอ่าต่อไก่ต่อเป็ดต่อปลาเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะมีโปรตีนเยอะเบิ่งอาร์ตเพิ่นเบิ่งดูจ้ะอาร์ตเพิ่นเรือล่มแล้วก็เอาอันเงินใส่เบิ่งดูอันนี้อันนี้น่ะเรือตัวนี้นะเอามาจากอังกฤษพุ่นเด้อค่ะเด้อเห็นบ่จ้ะผู้ใดย้อนไปเบิ่งว่านั่นคลิปใดที่หมู่แปวเฮ็ดไอ้ที่ผู้ใหญ่เฮ็ดไอ้บ่อปลาน่ะจ้ะอันนั้นแล้วทีนี้มันสิมีเรือจมอยู่ <laughs> อยู่ใต้แท้งหมู่แปวมาอยู่แต่ว่ามันแตกจ้ะเห็นบ่ผู้ใหญ่เพิ่นก็เอามาใส่อันเป็ดตัวนี้ก็เอามาตามอันนั้นอังกฤษคือกันจ้ะอืมแหนแดงแหนแดงได้เอาออกแล้วก็เก็บอันทุกมื้อจ้ะเอาออกใส่ไปให้เกียไก่จ้ะมีประโยชน์ต่อไก่นะคะแล้วประหยัดแถมประหยัดแล้วก็แถมมีประโยชน์ล้นเหลือค่ะอันนี้ก็คือไหลเนาะจ้ะเนาะไหลเอามาจากหลังบ้านอ่าหลังบ้านน้องชายแล้วก็เอามาจากน้องเพ้นน้ำจ้ะน้องเพ้นก็เอาให้อันนี้คือมุมของพ่อใหญ่เพิ่นปักซ้ำไอ้โปยเซียนกับไอ้ไอ้ดอกเอ่อลีลาวดีจ้ะมันหักลงแล้วนี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เลยลองเฮ็ดก็เลยอันนั้นเกิดอีหลีก็เลยแบบเอาไว้หั่นเดี๋ยวเพิ่นสิย้ายนี่จ้ะโอเคค่ะนี่มุมนี้กับมุมตะไคร้แล้วก็แหนแดงจ้ะต้นบักท่านแปลว่าสิเอาลงดินอยู่แต่ว่าบ่ทันเอาได้ได้ยามเพราะว่าพ่อใหญ่บ่ทันถางหญ้าออกก็เลยเอาไว้คาบกระถางไว้ก่อนเห็นบ่จ้ะอ่ามุมนี้คือมุมไอ้บ่อไอ้ไอ้ปลานะจ๊ะเอาปลาอันนี้ลงน้ำแต่ว่านั่นบ่อนั่นบ่จำเป็นต้องเอาปลาลงจ้ะเพราะว่าหยังว่าติว่าแหนแดงเต็มไปเบิดพืชไปเบิดจ้ะทุกมื้อเลยแล้วที่นี่ลูกยุงบ่มีไข่ได้แต่ว่าอันนี้ก็มีแจมกันจ้ะมันก็จะมีดอกไอ้อันนี้นำแล้วก็นั่นก็เลยมีปลาหางนกยุงนำจ้ะเพื่อจะกินลูกลูกยุงโอเคค่ะมาดูมุมนี้เบิ่งดูจ้ะเฮ็ดพ่อใหญ่เฮ็ดไอ้เสียเสียหญ้าบ้านแล้วเนาะโอเคค่ะมาดูมุมนี้นะคะมุมนี้ก็คือมุมหน้าบ้านเนาะนี่จ้ะพ่อใหญ่เพิ่นลองเพิ่นเฮ็ดอีกบัดนี้เพิ่นเลยขี้งัวหลายโพดจ้ะอันบ่อนี่อันแหนแดงก็เลยแบบเป็นสีซีดๆอันนี้คือไอ้แหนแดงอีกจ้ะแหนแดงหลายย้อนหยังไอ้เพราะว่าเกียเกียไก่เกียนี่เนาะอันนี้คือต้นต้นบักนาว <laughs> เกิดเองจ้าต้นบักนาวอันมาสงสัยไอ้นั่นนั่นผู้แปลเอาขี้ไก่มาใส่ไอ้ผักนอกเนาะแล้วทีนี้ก็เลยเกิดบ่รู้จักกำลังเป็นดอกหลายคักเลยเนี่ย เป็นหน่วยอีกเป็นหน่วยพร้อมอีกต่างหาก โอเคค่ะมาดูมุมนี้ค่ะมุมนี้คือมุมมุมไอ้ มันฝรั่งแป๋วจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะมันฝรั่งนะคะมันฝรั่งบักเขือก็มีได้จ้ะบักเขือนี่ส้มส้มจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้แป๋วก็เอาฮอร์โมนใส่แล้วก็เริ่มกำลังเป็นหน่วยขึ้นอีกจ้ะมึงดูมึงดูหน่วยส้มต้นส้มๆแต่ว่าหน่วยสามหน่วยละ สามสี่หน่วยบ่ได้จ้ะเห็นบ่ <laughs> แป๋วกำลังเอาฮอร์โมนใส่หลายๆจ้ะแล้วก็เฮ็ดแกบเก่าแหบแกบหยังลงใส่นี่ประมาณนี้เลยนะคะ นี่อ่ามาดูต้นอ่ากระถาง แป๋วปลูกไปสองหม่องนะจ๊ะอันนึงส่วนหนึ่งก็ลงดินจ้ะแล้วส่วนหนึ่งก็ใส่กระถางแปลสิมาเบิ่งผลผลิตว่าอ่า เอาใส่กระถางหรือว่าลงดินน่ะ ได้ผลผลิตดีกว่า เพราะว่าใส่กระถางเขาก็สิกู้ง่ายเนาะนี่เห็นบ่จ้ะอันนี้คือกระถางมันฝรั่งไปจะมีสี่กระถางเนาะจ้ะเนาะมันฝรั่งก็จะมีสี่กระถางนะคะแปลเฮ็ดวิดีโอไว้อยู่อันนี้ในตอนกู้แปลก็จะเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งว่า ไอ้ไอ้ ผลผลิตสิเป็นแบบใดนะจ๊ะมึงดูจ้ะต้นส้มส้มจ้ะมึงดูมึงหน่วยหน่วยหน่วยแบบบะเขีย แปลกำลังอันนั้นเอาอันนี้ใส่อยู่เพราะว่าหยังว่าติว่า เพราะว่าเพียลงจ้ะเพียลงแล้วที่นี่ช่วงที่อ่า ทอด แปลก็เลยฟ้าวเฮ็ดเอาอันนั้นน้ำฮอร์โมนน้ำหยังใส่อันนี้คือโอ่งนี่คือหยังโอ่งนี่คือน้ำขี้งัวเด้อค่ะเด้อไว้ถ้าหดผักเด้อจ้ะเห็นบ่ เอาไว้ตั้งไว้หน้าบ้านเพื่อหยังบ่รู้จ้ะพ่อใหญ่ <laughs> โอเคจ้ะนี่จ้ะมึงดูบักเขียก็ส้มส้มแต่ว่าเป็นหน่วยเกือบทุกต้นเลยจ้านี่กำลังเอ่อกลับขึ้นมาเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือมันฝรั่งแปลมีอ่าห้ากระถางอยู่นี่จ้ะแล้วก็อีกอีกมุมนึงก็ก็เฮ็ดลงดินจ้ะ ประมาณนี้เลยนะคะ โอเค โอเคจ้านี่ละจ้าอัปเดตเล็กๆน้อยๆสำหรับงานพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็แป๋วน้ำจ้าห่างหายไปอ่าบ่ได้เฮ็ดวิดีโอหลายมื้อก็งมน้ำมัน ไอ้ซอยพ่อใหญ่น้ำจ้าแล้วก็ไอ้ เฮ็ดของแพ็คของน้ำจ้าก็เลยแบบยากแน่นิดนึงจังได๋ก็นี่นะคะอัปเดตมีคนถามมาว่าเฮ็ดเซาเฮ็ดอันเฮ็ดอันวิดีโอแล้วบ่น้องแป๋วบ่ได้เซาจ้าบางมื้อก็ยากยากจ้าพี่จ๋ามื้อนึงน่ะคันสมมุติว่าเฮายากเฮาเฮ็ดอีหยังนี่แป๊บเดียวจะเวลา เบิ่งเวลานี่แป๊บเดียวอีหลีแป๊บแป๊บแป๊บไปเลยนี่จ้ะโอเคค่ะนี่คือมุมมุมเขาหน้าบ้านเนาะ นี่ ประมาณนี้เลยค่ะนี่ก็สิเห็นโอ่งขี้น้ำขี้งัวก่อนหมู่เลยเบิ่งดูจอบเบิ่งดูพ่อใหญ่เอามาวางไว้ นี่แหละคือแบบเราก็เลยถ่ายคล้ายๆกับว่าถ่ายให้เห็นแค่น้อยๆ โอเคจ้า นี่ละจ้า เดี๋ยวแป๊บก็จะไปอัปเดตข้างบ้านน้ำจ้าข้างบ้านคืออ่าไอ้ที่พ่อใหญ่ปลูกมะเขือแล้วก็ปลูกกล้วยน้ำจ้าโอเคจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อัปเดตไปเรื่อยๆนะจ้าอ่าอยากกินหยังก็ปลูกเอง อยากกินหยังก็ปลูกเอานะจ๊ะเนาะอ่าประหยัดต้นทุนช่วงนี้โควิดก็ประหยัดแน่นิดนึงจ้ะผู้ใดก็ประหยัดได้ก็ประหยัดนะจ๊ะเนาะเศรษฐกิจตอนนี้ก็แย่อีกคือเก่าโอเคจ้า บายค่ะ อย่าลืมนะคะเด้อเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บาย